ครับสวัสดีครับนี่ก็เจอช่างแมวช่างหนุ่มครับวันนี้นำเสนอทางตรวจเช็คซ่อมปั๊มมิตซูนะครับ อาการไม่หมุนนะครับ ก็คือปั๊มเนี่ยเราทำงานหลักการก็คือดูด ดูดน้ำจากแท้งนะครับ เข้าปั๊มแล้วขึ้นไปแท้งด้านบน ปลั๊กก็เป็นชุดนี้ อันนี้มีปัญหา ปั๊มไม่ทำงาน เดี๋ยวนะอันนี้นี่เป็นเบรกเกอร์ไฟจ่ายเขานะปิดอยู่มั้งไปดูกันนะ
ที่แคบนะครับ
อืมที่แค่นี้ยังวัดไฟกันนะครับแรก
มองไม่เห็นนะ
ไฟ ตรงปลั๊ก ตอนนี้ยังไม่มีนะครับยังไม่มี เปิดเบรกเกอร์ก่อนอ้าวถ้าเปิดเบรกเกอร์ก็ให้ทำงานนี่ครับ เอาแล้วเจ้าของบ้าน น้ำไม่ขึ้นหรือเปล่า เบรกเกอร์มันตัดอยู่นี่พี่ น้ำเข้าแล้ว
เบรกเกอร์ตัด
ครับใครปิดเบรกเกอร์พี่
น้ำ น้ำยังเต็ม แต่พอทีนี้ลูกลอยตก ลูกลอยลูกลอยขึ้นตามน้ำแต่
ครับ
เอ่อน้ำก็ยังไหลขึ้นไปจนล้นแทง
อ๋อปัญหาคือน้ำเต็มไม่ตัดใช่ไหม
ใช่น่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้นอ่า
อ๋อ ของพี่น้ำเต็มไม่ตัด โอเคเดี๋ยวนะน้ำเต็มไม่ตัดอย่างนี้ คนละ มีปัญหาน้ำเต็มเนาะ
ค่ะ
ปกติจะมีปัญหาน้ำแห้งไม่ไม่ต่อนะครับ
ค่ะ
ของพี่เขามีปัญหาน้ำเต็มไม่ตัด
เต็มไม่ตัด
ช่างเดี๋ยวต้องวิเคราะห์ให้ดีนะครับ อย่างนี้
มองไม่เห็นนะครับ
อ่าเดี๋ยวอย่างนี้ ตัวนี้ปิดปิดไฟก่อนเดี๋ยว
ทำอะไรเนี่ย
อ่ะก็ลองเทสไงท่าน อ่า อย่างนี้ ต้องไปดูข้างบนแหละอันนี้เป็นสายลูกลอยขึ้นด้านบนนะครับเนี่ยสาย ที เอช ดับเบิลยู น่าจะเป็นหนึ่งคูณสองจุดห้านะครับประมาณนี้ ต่อพ่วงกับ สาย pressure นี่ครับ pressure นะ pressure ไม่ได้ใช้แต่ว่าต่อพ่วงนะครับ โอเค อยากดูก่อนนะอยากรู้ cap ขึ้นนั่นแหละ โอ้ดูลำบากแค่นี้นะ เต็มไม่ตัดเนาะ
ค่ะ
เดินขึ้นสูงไหมพี่มีบันไดไหมข้างบนต้องปีน
ข้างบนมีบันได
มีบันไดเนาะโอเค
มีบันไดเป็นเป็นบันไดลิงนะเป็นบันได
ตรงตรงแท้งมีเก้าอี้มีอะไรไหมพี่
ตรงแท้งมีเอ่อดึงดึงบันไดขึ้นไปต่อได้ค่ะ
อ๋อดึงขึ้นได้ขึ้นต่อได้
ใช่
โอเค
ขึ้นข้างบนนะ
อย่างนี้ต้องขึ้นข้างบน
ค่ะใช่แล้ว
อ่ะ
นี่เราก็ขึ้นมาบนดาดฟ้าแล้วนะครับ
ให้บันไดนี้ เป็นตัวช่วยแล้วลงยังไงอ่ะ
อย่างนี้ป่ะพี่ ต้องแท้งต้องมีน้ำหนักเขายึดไปอยู่แท้ง
หัน หันอีกด้านหนึ่งไหมใช่ไหม
ชันไปไหม เอาลาดลาดหน่อยก็โอเค
เอาด้านนี้ขึ้นเลยเหรอ
อ๋อต้องท่านี้แหละท่าน
ไอตัวค้ำมันอยู่ข้างนอกเนี่ย
โอ้
มองเห็นป่ะ
ลูกลอยมันโล่งเลยเนี่ย ฝาปิดลูกลอยไม่มีเลย
โล่งไหม
อ่ะถ่ายดิ
มา
มองไม่เห็น
โอเคส่งต่อช่างแมวนะครับ
ต้องถ่ายอยู่
น่าจะเดินอยู่ ท่านจับบันไดหน่อย จับบันไดไว้ สองมือกันเลื่อน อ๋อลูกลอยเป็นรุ่นนี้ เป็นลูกลอยแบบห้อย ตัวบนไม่ได้ใช้แล้ว ลูกลอยไม่ตัดเลยนะครับลอง น้ำยังไหลอยู่เลยนะครับ ลูกลอยเป็นอย่างดีเลยเนี่ย ลูกลอยเป็นของแพงเลยพี่รุ่นนี้ ไม่ตัดเลยนะครับ ลูกลอยเสียนะครับ น้ำก็ยังเหลือ น่าจะมีน้ำอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกลอยเป็นอย่างดีเดี๋ยวลอง ลองนั้นสายดู เดี๋ยวดูเขาต่อสาย อ้าว โอ้โหนี่ไง
สาเหตุที่สาย
โอ้โห
เป็นไปได้มั้ยหนูก็ว่าเป็นที่
สายไฟละลายหมดเลยนี่พี่
ใช่
นี่ครับนี่
ไม่ค่อยดูไป
สาเหตุนะครับนี่นี่นี่
ต้องเปลี่ยนสายใหญ่เลย
อ๋อ เป็นสายนะครับสายเปลือยนี่นะ
อืม
นี่สายมันมัน spark ติดกัน
ค่ะ
ดูท่าทางแล้วนะครับนี่นี่
ทำไมเขาใช้ใช้สายเส้นเล็กจัง
เอ๊ะ ก็ไม่เล็กอะแต่สายมันละลายไม่รู้สาเหตุ นี่
ข้างบนนี่ก็ละลายเนี่ย
อ่าอ่าละลายสองจุดนะครับ นี่ฮะ
ไม่เป็นอย่างนี้ตากแดด
อาจจะไม่ใช่ลูกลอยแล้วเป็นที่นี่ สายที่ ดับเบิลยู น่าจะ น่าจะห่อท่อหน่อย ลูกลอยไม่น่าจะเสียแล้วครับนี้ เดี๋ยวเราเอาสายนี้ออกนะครับ อืมนี่นี่
นี่ตรงนี้เป็นพลาสติกนะเนี่ย
นี่มัน spark ตรงกันอยู่หรือเปล่านะเดี๋ยว นี่ตรงนี้
ต่อตรง
ตรงนี้ต่อตรงเลยนะครับนี่ โอ้โห
ทำงานตลอดนะ
อืมเอาช่างนูจับ
โอ้ ทีมไหม
เอาครีมมาหน่อยก็ได้ครีมมา นี่ปรากฏว่าสายนี่ละลายนะละลาย ท่อน้ำมันเกือบจะทะลุเลยเนี่ยพี่ โอ้โหไหม้เลยอ่ะ
ไม่เลยใช่ไหม
ไหม้เลยไหม้เลย
น้องแมว
ต้องเปลี่ยนสายใหม่เป็นสาย วี เอฟ แล้ว
ว่าครีมหายไปไหนวะสีเขียว
อืม อ่าท่านจับหน่อย เดี๋ยวจะลองแยกก่อนนะครับว่าลูกลอยมีปัญหาไหม เป็นครีมนะครีม มีไฟนะครับ นี่แยกก่อน ดีนะท่อไม่ทะลุ ไหม้สองจุดเลยนะครับเนี่ย ไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน อืม อ่ะเดี๋ยวลองยกลูกลอยด้านบนดูกัน
สายไฟกรอบ
มานี่ใช่ไหม
หืม
ตามมา
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวตกว่ะ
เดี๋ยวช่างแมวลองยกลูกลอยอีกทีนะครับ อาจจะมีปัญหาที่สายไฟนี่ก็ได้ ละลายแล้วไม่ตัด
ขึ้นปะ ตัดไหม ตัด อ่า
ไม่ตัด
<laughs> ไม่มีเสียงน้ำมันนวดไม่ตัด
ตัดปะอ๋อตัดตัด
ก็เสียงน้ำไม่มี
ตัดแล้วตัดแล้ว
เออนั่นนะ
โอเคอ่ะนี่ฮะยกลอยขึ้นนะครับ อ่า ยกลอยขึ้นนะครับมันต้องลอยขึ้นท่านี้นะครับ
สายสามตู้เย็น
อืม นะครับ
สายสามตู้เย็นโทร
ก็ สาเหตุเกิดจากสายไฟละลายนะครับ ลอยลูกลอยตัดปกตินะ
ก็น้ำหยุดก็ใช้ได้ หยุดไหลเปล่าหยุดไหล
ลองอีกที ลองแค่ลอยมา ว่าอยู่ลูกลอยมันอย่างดี โอเคครับ เป็นที่สายไฟครับ
อย่างนี้อย่างดีอ่ะ
อืมลูกลอยไอ้ตัวตัวนี้อย่างดีครับ โอเคช่างโนลงไปเอาสาย วี เอฟ เรามา สองคูณสองห้ามา
เอาสีอะไรบ้างเอาสีสีอะไรเอาสีอะไรเลือกเอา
ที่เอามาจากโน่นนะ วี เอฟ สี อะไรก็มี วี เอฟ ก็สายคู่อยู่แล้วท่าน
<laughs> รู้แล้วไง
สองจุดห้าไง
อ่ารู้แล้ว
โอเค
นึกว่าจะเอาสายเดียว
อืมสายคู่สายคู่ ปิดเบรกโอเค
แค่นี้นะ